โอ้ย ไป อะไรกัดไม่รู้ ไป เดินเที่ยวเดินเที่ยว นี่คือฟังสะพาน ฟังพังงาเด้อพี่น้องเด้อสะพานสารสินเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็ได้พาพี่น้อง มาเที่ยวสะพานสารสินไปดิเดินทางฝั่งทางโน้น พี่ไม่เอาเข้าหรอก เอาแล้วเขาให้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้ด้วยเหรอ แม่หนูไปเดินตาม
หนูหมุนตาม
ฮะ
หนูก็หมุนตามอีก
อืม
ทำไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ นอกจากว่าพี่พาไอ้นู่นแหละ เวลาพี่พาหันกลับ นี่เด้อพี่น้องทางขึ้นสะพานสารสิน อันเก่าอันเดิมแต่ว่า เขาเจ้าเฮ็ดให้เป็นถนนย่างข้ามบ่ให้รถแล่นหม้องนี้เนาะค่ะเนาะ รถแล่นอยู่ทางเทิงพุ่นเด้อทางเทิงพุ่นแต่เฮ็ดเป็นสะพานปูนสะพานใหญ่ พามาชมวิว เคยเบิ่งแต่ในหนัง <laughs> บัดนี้ได้มาเบิ่งของจริง
แล้วหาดมันอยู่ตรงนู้นเจ็ตสกี
ทะเล อือฮะ ฮะ
หาดตรงอยู่ตรงนู้นมีเจ็ตสกีเล่น
ใช่นั่นไงเขาอยู่เป็นกลุ่มนะหาด ไป ไปพี่น้อง ขออนุญาตเฮ็ดคลิปในเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่สารสิน ให้ปังๆเฮงๆปังๆให้คุณคนมาเบิ่งหลายๆเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ไม่ถ่ายเหรอ
เออเข้าไปถ่ายตรงนู้น
พี่พาไลฟ์สดไปแล้วก็พี่พาก็จะเอาไปเป็นคลิปด้วยไง ขี้ข้านไปนั่งตัดว่าแม่นหยังบ่ขี้ข้านหรอกวันบ่มีเวลาเดี๋ยวมันเต็ม อันนี้คือท่านุ่นซีฟู้ดเนาะ นี่ แต่ว่าบ่พากันได้ลงไปกินพี่น้องแต่ว่าลงไปเบิ่งซื่อๆลงไปดูเฉยๆสิข้ามไปฟังภูเก็ตละเด้บาดนี้
ใช่น้ำน้ำน้ำมันหมุนไง
ว่าง สวย อืม
เห็นไหม
อือฮึ
มันหมุนมันดูดิดูดิดูดิ
ไม่ดูกลัว
น้ำมันหมุนดูดิ
สิข้ามไปฟังภูเก็ตพี่น้องบาดนี้ มาเที่ยว มาชมความงาม ของสะพานเนาะ โอ้ยแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฟังทางนี้พังงาฟังทางนี้ภูเก็ต งามพี่น้อง ถ้าผู้ใดจะเข้ามาเมืองภูเก็ตต้องข้ามมาสะพานหม้องนี้เด้อพี่น้องเด้อเข้าได้ทางเดียว ก็คือสะพานสารสินเนาะ หรือก็มาทางเครื่องบินพี่น้อง <laughs> คันมาทางรถก็คือสะพานสารสิน ถ้ามาทางเครื่องบินก็มาได้ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอฟ ซี ไม่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรไลฟ์ไปแล้วเราก็เอาไปให้
เอฟ ซี ตื่นหรือยังจะอยู่ต่างประเทศ
ไม่รู้
นี่มันเพิ่งเที่ยง
ไม่เราไลฟ์แล้วเขามาดูย้อนหลังให้ไง เราไลฟ์แบบว่าเราเราไม่ต้องเอาไปตัดไง เราไลฟ์แล้วให้เขามาดูย้อนหลังให้ เข้ามาแล้วคนหนึ่งสวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวสะพานสารสินน้ำกัน ตำนานเนาะสะพานสารสินตำนานบ่ขึ้นไปดอกเด้อย่านทั้งเทิงเจดขึ้นไหม
มันต้องขึ้น
พี่ไม่ขึ้น
เอาถ้าไม่ขึ้นจะเดินไปได้ไง
เอาเหรอ <laughs> เอามันไม่ได้เดินข้างล่างต่อกันไปเลย
ไม่มันเชื่อมต้องเชื่อมต่อตรงนั้นข้างบน
เอาบ่
เออมันต้องขึ้น
เอาสันขออนุญาตเด้อ เอาพี่พานึกว่าอันนี้
ไม่มันต้องขึ้น
อ๋อฝรั่งเขาเจ้าก็มาเที่ยว เจ้าขี่มอไซค์มาพร้อม สะพานสารสินไปก่อน สะพานสารสินพี่น้องเอ่ย <laughs> เจ้าที่ อ๋อ ต้องข้ามไปโน่นแล้วก็ไปลงโน่น โอ้ย สวยว่ะ สวยงามพระรามเก้า เย็นพร้อม โอ้ สะพานสารสินพี่น้อง งามเนาะ สะพานสารสินเนาะ สิย่างข้ามไปฟังพุ่นพี่น้องข้ามไปฟังภูเก็ต ระหว่างพังงาภูเก็ตเนาะ ไปพายเด้อสิพาไปก่อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนแดดฮ้อนแดด แต่ว่าก็ร่มเย็นอยู่อันนี้สะพานเก่าพี่น้อง ดั้งเดิมสะพานนี้ อันใหม่คือสะพานปูนเป็นทางคุณฝั่งทางพังงา เอ็งจะถ่ายรูปไหมล่ะ จะขึ้นไปข้างบนไหม พี่ไม่กล้ามอง พี่กลัวความสูง
มันเป็นน้ำวนเหมือนน้ำแบบว่า
อือฮะ ใช่
อืมมันดูดอะ
อือฮะ
ตรงนั้นเนี่ย แบบกลมๆกลม
อือฮะ แปดแปดโชค ซื้อเลยงวดเนี้ย แปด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  อืม ก็สวยอยู่เนาะ ตอนเย็นนะพี่ว่าเยอะ คนจะเยอะ คนมาเดินเล่นเยอะ ตอนเย็นเย็น
ๆไปฝั่งทางนี้
ฮะ
วนไปทางนี้
เนี่ย
อืม
สะพานพี่น้อง สะพานรักสารสิน ที่อยู่ในหนังพี่น้อง เจ้าเฮ็ดเป็นอนุสรณ์ไว้ เป็นสะพานเก่าให้คนย่างข้ามได้ สะพานรักสารสินบ่แม่นสะพานรักกาฬสินธุ์เด้อ <laughs> สะพานรักสารสิน บ่แม่นสะพานรักกาฬสินธุ์จ้ะ <laughs> คนบ่ทันหลายปานใด ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่มากดไลค์กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะเด้อ เซลฟี่เอานะเกด โอ้ยฮ้อน งามพี่น้องน้ำทะเลงาม อะไร ขี้เหรอ <laughs> ลงฝั่งไหน ลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ได้สองฝั่ง ทันไหม
ได้ยัง พี่ก็ไม่ว่างถ่ายให้ <laughs>
ไม่หนูต้องถ่าย
สอง สองตัวนี่ก็มาสะพานรักสารสินบ่จ้า เนี่ย โอ้ย มือปี เนี่ย นี่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เขายืนรักกันอยู่ในสองตัวสีขาวกับสีดำ น้องนกพิราบนี่ สะพานรักสารสินคือกันนี่ก็ได้ <laughs> ไป เดินต่อไปเนาะ สะพานรักสารสินเด้อ นี่เด้อ บ่แม่นสะพานรักกาฬสินธุ์เด้อ <laughs> อันนี้เขาเจ้าให้หมองคนยางหมองเขาเจ้าไม่ให้สะพานปูนให้รถแล่นสะดวกสบายแล้วพี่น้อง สะพานเก่านี่เขาเจ้าให้คนยาง พู้นนะ ทางลงไป สะพานรักสารสินเนาะ เคยเห็นแต่ในหนังพี่น้อง ประมาณ สามสิบปีที่แล้วพุ่นละมั้ง สามสิบปี สี่สิบปีที่แล้วที่เขาเจ้าสร้างหนัง สาวกาฬสินธุ์ก็เคยเห็นเนาะ ว่าก็มาเห็นของแท้นี่ล่ะได้มาย่างสุเทียก็ผ่านมาอยู่จ้าแต่ว่าบ่ได้มาอันนั้น เบิ่งสิให้มุเจ้าอ่านเบิ่งคันบ่เชื่อนี่เห็นบ่ สะพานรักสารสินเห็นบ่ไทยแลนด์ อีหยังล่ะเขาเขียนว่าหยังล่ะ อั่น เบิร์ดหยังล่ะ G E โอ๊ย ไปแปลว่า bird อะไรเจด พี่พาก็อ่านไม่ออก
บิดไงไอ้ไปวัดสะพานอ่ะ
อือฮึ ถ่ายไหมขึ้นถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เอามาตั้งกล้อง ไปยืนไปเดี๋ยวพี่ถ่าย ไปยืนนะ หรือไม่ก็ถ่ายแล้วค่อยเอารูปตัวเองมาตั้งใส่ก็ได้
อืม
ไอ้ Photoshop อ่ะ ถ้าเอาแต่ภาพไปแล้วบัดเอา Photoshop มาใส่เอา พี่ก็สิไปตัดเอานำมันนี่ล่ะ หรือหรือเอามามาพี่ถ่ายให้แต่ว่าเองยืนอยู่บนนั้นตั้งกล้องก่อน
ไม่ ถ่ายเฉยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบจริงจัง
อ๋อ ไม่ก็อยากถ่ายเอาไปลง
หนูไม่ค่อยได้ถ่ายรูป
อันนี้เขาจะมาตกปลา ป๊าดเบิ่งนี่ <laughs> แม่มาเป็นหน่อยๆเบ็ด
วันนี้ก็สวยแล้ว
ได้ปลาอะไรพี่
พวกปลาเสียกปลามง
ปลาปลาแสบปลามอง
ปลาปลาเสียกปลามง
<laughs> เป็นยี่สิบเลยของเจ้าเดียวเลยเหรอ เหรออืม ปลาเยอะตรงนี้ เขาเจ้าตกปลาพี่น้องขั้นเบ็ดลาดสาดอยู่ คุณสมพานสวัสดีจ้าพี่น้องสามล้านดวงใจเด้อ มาเที่ยวสะพานรักสารสินน้ำสาวกาฬสินธุ์เด้อจ้า สะพานรัก สารสินบ่แม่นสะพานรักสาวกาฬสินธุ์เด้ <laughs> คุณพี่น้องป้ายเพิ่นนั่งเทิงมันเขียนไว้ สารสะพานสารสินถ้าพี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งหนังเด้อสิบอกให้คันผู้ใดเคยเบิ่งหนังน่ะ หมู่เจ้าจะรู้เลยนี่คือสะพานแห่งตำนานเนาะ มันเป็นสะพานแห่งตำนานเนาะค่ะเนาะ แบบว่า สองบ่าวสองสาวเขาเจ้าฮักกันเนาะพี่น้องเนาะความฮักผสมหวังเขาเจ้าก็เลยมา สิ้นสุดกันอยู่หม้องนี้เนาะสาวกาฬสินธุ์ก็ได้มาถ่ายภาพถ่ายวิวได้มา เอาไปลงตำนานก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อคู่รักทั้งสองท่านเด้อขออนุญาต บาดคำเด้อจ้ะเด้อที่เอามาถ่ายแล้วเอาไปลงเนาะจ้ะเนาะ ขอให้คลิปสาวกาฬสินธุ์ปังๆให้มีคนมาเบิ่งหลายๆในเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ใช่ไหมน้องเกด
ใช่
ให้ปังๆเฮงๆให้มีคนมาเบิ่งหลายๆนะจ้า น่ะพุ่นได้นางสองแถวมาจากในเมืองพุ่นนี่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ พากันมาสองคนกับน้องสาว เอา เบิ่งหน้าคนถ่ายนำก่อน ขากล้องก็ได้เอามาอยู่ดอกแต่ว่าขี้คร้านจก <laughs> ขี้คร้านจกพี่น้องขี้คร้านจก แดดก็ร้อนหน้าดำก็บาดนี้ล่ะข่อย ปลาหาสั้นก็สิอยู่นี่ล่ะบาดนี้ ใส่แว่นดำก่อนอืม คักบ่บาดหมู่เจ้าเห็นบ่ใส่ฮอดแว่นดำพุ่นเด้บาด บ่ธรรมดาเด้ <laughs> ไป เพราะว่าถ้าเราเดินกลับแกบอกให้เราเดินไหมใช่ไหมเราก็ต้องเดินมาตรงนี้อยู่ดีไงเราก็กินเสร็จแล้วเราก็เออค่อยดูว่าไปได้ตรงไหน
ใช่ แต่ไม่รู้ คิดว่าน่าจะข้ามไปฝั่งนู้น
ใช่ เราก็อ้อมในลอดสะพานนั่นไงอีหนูฝั่งกันนู้นเราก็เดินอ้อมกลับไปไง
ใช่แต่แต่หนูไม่รู้ว่าเดินเดินยังไงต่อเดี๋ยวค่อยถามเขาเอาแล้วกัน
เออ เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะพาเดิน
เดี๋ยวหารถก่อน
<laughs> เดี๋ยวพี่จะพาเดินไปหากินข้าวไปหานั่งเล่นกัน นี่พี่น้องสะพานไงพระเจ้ารถแล่นข้าม อันนี้คือสะพานเก่า ตั้งแต่สมัยเริ่มแรกข้ามมาเกาะภูเก็ตเนาะสะพานสารสินนี่ก็คือสะพานเริ่มแรกดั้งเดิม ที่ข้ามมาระหว่างพังงาเนาะเมืองพังงากับเมืองเกาะภูเก็ตเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พระเจ้าเฮ็ดข้ามมา ก็เลยได้เป็นสะพานในตำนาน สะพานรักเนาะพี่น้องเนาะระหว่างหนุ่มสาวเขาเจ้ามักกันแล้วบ่สมหวังนั่นนะ เขาเจ้าก็เลยมา ตกลงปลง นำกันอยู่นี่แหละพี่น้องพาเข้ามาผูกแอวกันแล้วก็โดดน้ำอยู่หม้องนี้ละจ้า คนมาตกปลาหลายเนาะ แดดร้อนอันนั้นเขาเลี้ยงอะไรล่ะเกดเขาเลี้ยงปลาแน่ๆเลย ทำบ้านออกมาเห็นไหมปลากระชัง ปลากระซังกุ้งกระซังหรือว่าหอยกระซัง นั่นน่ะ บ้านลอยน้ำอยู่
อืม
กุ้งกระชังนั่นใช่หมดเลยตรงนั้นเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งกระชังหมดเลย หรือว่าทำเป็นร้านอาหารด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ประมง ประมง
เออการประมงแบบว่าเลี้ยงในกระชังไงเห็นไหม มันมันจะออกไม่ได้แต่มันมีมันมีกระชังอยู่ อันนี้สงสัยเลี้ยงหอยเนี่ยตรงนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านอาหารน่าจะเป็นบ้าน
ไม่ใช่เขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
ไม่ไม่ถึงตรงนู้นอ่ะเป็นบ้าน
เลี้ยงกระ
บ้านคนนั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่เป็นบ้านในเรือ
บ้านบ้านในบ้านแพนั่นเหรอ
ใช่บ้านแพ
บ้านริมแพ คุณพี่น้องถ้าสะพานยางมากว่าหันพูดทางหลังฟังฟังง่าเด้อคุณเด้อ สร้างพศเท่าใดนี่ เดี๋ยวเด้อสิอ่านให้ฟัง สะพานนี้ออกแบบโดยกรมโยธาทางหลวงเป็นสะพานคอนกรีต คอนกรีต อะไรอะเจ็ด คอนกรีตอันแรกมีสี่ช่วงว่าซั่นว่า ช่วงยาว ช่วงยาวห้าสิบเมตรหกช่วงช่วงยาวสามสิบเมตรสองช่วง มีทางรถกว้างแปดเมตร ทางเท้าข้างละหนึ่งจุดห้าศูนย์เมตร ราคาก่อสร้าง ยี่สิบสามล้านหกแสน สองหมื่น เก้าพันบาทเนาะ แล้วก็มีทางเชื่อมฝั่งภูเก็ตยาวร้อย แปดสิบหกเมตร ฝั่งท่านุ่นยาวร้อยสิบห้าเมตร ราคาก่อสร้าง อยู่ที่ห้าล้าน หนึ่งแสน ห้าห้าหมื่นหนึ่งพันบาท ราคาก่อสร้างกับราคาสร้างคนละอันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสิบพี่น้องเขาเจ้าสร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบ เนาะ โอเค ไปแล้วพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ฮ้อน อ่านให้ฟังซ้ำนี่ล่ะ <laughs> ฮ้อนแดดฮ้อนแดดได้มาเที่ยวพี่น้องกับภูมิอกภูมิใจเนาะครั้งหนึ่งได้มา เดินสะพานสารสินที่เฮาเคยเบิ่งแต่ในหนังเนาะพี่น้อง ตอนนั้นนั่งเบิ่งหนังเทิงฮ้องเทิงไห้เลียโตนชาติเขาเจ้าแม่พี่น้องเขาเจ้าฮักกันแล้วบ่สมหวังนั่นนะ สาวกาฬสินธุ์ก็เบิ่งหนัง เบิ่งหนังแล้วก็ไห้นำเขาเจ้าพี่น้อง พ่อแม่ผู้ใหญ่กีดกันน่ะนะ พวกผู้ใหญ่กีดกันเนาะ สาวกาฬสินธุ์เบิ่งหนังแล้วก็ไห้ผู้ใดแสดงรู้บ่จินตลาสุขภัทร กับสันติสุขเด้อคันจำบ่ผิดนะ จินตลาสุขภัทรกับสันติสุขตอนเพิ่นเป็นบ่าวเป็นสาวน้อยเพิ่นแสดง แสดงคือคือพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ได้ไห้นำ เบิ่งแล้วก็ไห้นำเพิ่น มันมันอินนะอินนำหนังเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งก็ต้องไห้นำอินนำหนัง
ปลาตัวน้อย
ฮะ ได้ปลาเหรอ ได้หรือไม่ได้อ๋อปลาตัวเล็ก
นี่ไงเห็นไหมที่มันเป็นกลุ่มๆเออ
อ๋อเป็นแผง ปลาปลาซิวทะเลเหรอ
ไม่รู้ปลาอะไร
อือฮึ พี่คิดว่าปลาซิวทะเลเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
มองไม่เห็น
อืม ฮ้อนแดดพี่น้องย่างเขาห่มกัน เขาเจ้ามาหาตกปลาเต็มอยู่เทิงสะพานมันก็หลาย เบ็ดเขาเจ้า นั่นไงเจ็ตสกีกลุ่ม โน่นจอดอยู่
ใช่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ไม่รู้ร้านนี้ที่
อ๋อได้แล้วปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรคะ
ยัง
โอ้ยปลาปากยาว
พี่
ฮะ นี่ไง เนี่ย เออ ปลาเออเออเออดอกเด้น้องตกไปแล้ว เอาเขาขึ้นมาก่อน เออ
เอานี่ไม่เอาเหรอ
เอา <laughs> ไม่เอาได้ยังไงตกมาแล้วเนาะโอ้ปลาปากยาว <laughs> เขาเจ้ามาซีดเบ็ดพี่น้อง ตะกี้สาวกาฬสินธุ์ก็มักคือกันล่ะไปซีดเบ็ดปลาเข็งน้อย ซีดเบ็ดปลาเข็งน้อยอยู่นำป่าเขา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดเด้อเนาะเข้ามาสาวกาฬสินธุ์ก็บ่เห็น ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สี่ล้านดวงใจเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวสะพานสารสิน สะพานรักสารสิน ก็คือตำนานก็คือสาวกาฬสินธุ์ได้เว้าให้ฟังแหล้วพี่น้อง ตำนานเขาเจ้าก็มาจากในหนังเรื่องจริงพร้อม ฮ้อนแดด แดดฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องมาถ่ายให้เจ้าเบิ่งนำบัด พากันขี่สองแถวมา จากในเมืองภูเก็ตพู้นเด้อ นั่งสองแถวก็สองแถวโบราณ ที่เป็นคือในหนังนั่นล่ะสองแถวก็ได้ เพิ่นเอาคนละร้อยบ่แพงเดะ พ่อใหญ่เพิ่นมาส่งพ่อลุงเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะเพิ่นขับสองแถว คนละร้อยก็ไม่แพงเนาะเพิ่นก็มาส่ง จนข้ามไปฝั่งท่าพะงาพู้นล่ะก็เลยพากันย่างข้ามกลับมา ฝั่งภูเก็ต มาหากินข้าวล่ะสิเมือ โอเคไหมเออไป นู่นทางลง สิมาร้าน
ตรงนั้นมัน
ครัวริมพาน
แดดมันลงไง
ชื่อหยังก็ครัวริมพานเนาะ
ริมพานอ่ะตรงนั้นแดดมันลง
เออ
มันนั่งมันนั่งไม่ได้มันไม่มี
อันนี้มันอันนี้มันดูบ้านๆดีไง
ใช่
พี่ก็จึงบอกเองว่าอย่าเพิ่งเข้าเดินข้ามมาก่อน
ก็นี่แหละที่หนูบอกร้านนี้แหละ
เออแล้วทีนี้เราก็ได้เดินอ้อมกลับไปนู่นไงแล้วก็ไปขอขึ้นรถกลับบ้าน ไปรอรถขึ้นกลับบ้าน พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ อยู่ข้างสะพาน สาวกาฬสินธุ์กลับกล้องกัน ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็โอเคอยู่ เนี่ย เย็นๆอยู่อยู่ตีนสะพานฝั่งภูเก็ตเด้อนี่เด้อริมพานซีฟู้ดน่ะ อันนั้นท่านุ่นบ่ได้เข้า ร้อน จ้า ป๊าดไอ้เกดพี่ร้อนแขนมากเลยอะ นั่งโต๊ะไหนเรา กินข้าวกินน้ำกันสิพากันเมื่อพี่น้องมาฮอดแล้วสะพานสารสิน นี่รวยเงิน อันนี้รวยทองนี่ กับประมาณนี้พี่น้องสาวกาฬสินธุ์กลับกล้องกันเด้อ มันสิไปก้าวก่ายเพิ่น ไป ฮ้อนพี่น้องโทรศัพท์ฮ้อนดี เรียกมามา เดี๋ยวไม่มีโต๊ะนั่งเองจะนั่งตรงไหน สองคนเอาริม แดดร้อน ร้อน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  ตรงไหน มีคนจองแล้วเหรอไหนโต๊ะนั้นเหรอ โต๊ะนั้นมีคนจองยัง ไม่มีใช่ไหม นั่งได้เกตมา เดี๋ยวให้เขามาเช็ดโต๊ะก่อน
มันไม่มีแล้วนะตรงนู้น
นะ ไหน
ข้างในไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนั่งโต๊ะนี้แหละหรือว่าไง
นี่แหละ
วิวพี่น้องงามปะ วิวสวยไหม ริมคลองริมเล นั่นห้องน้ำก็มี ไป